ทุกคนเชื่อไหมครับผมว่า แปด ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมเทรดล้างพอร์ตบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นทั้ง forex ทั้ง binaryoption เนาะ ผมคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะไม่เก่งพอในตลาดนี้ หรืออาจจะไม่ใช่ในตลาดนี้เลยนะครับผมเลยลองไปเรียนไม่ว่าจะเป็นคอร์สหลักหมื่นหลักพันหรือหลักร้อยเนี่ย แม้กระทั่งคอร์สฟรีเนี่ยผมก็ไปเรียนมาหมดแล้วนะครับจนแต่ละคอร์สเนี่ยมันก็โอเคนะครับผมมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเนาะแต่ละคอร์สมันดีหมดเลย แต่คราวนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองนะครับผมเนี่ยชอบอะไรที่มันเรียบง่าย ดูปุ๊บรู้เลยว่าตรงนี้นะควรกดขึ้นกดลง ผมเลยหาเทคนิคของตัวเองเนี่ยมาตลอดเวลาหลายปีมากๆ จนมาเจอกับเทคนิคนี้ครับ บอกเลยว่าเทคนิคนี้เนี่ยทำให้ผมรอดในตลาดนี้มาได้ถึงทุกวันนี้เนาะและผมก็ลงในช่อง YouTube เนี่ยมาหลายปีมากๆ ก็เทคนิคนี้เนี่ยบอกเลยว่าทรงพลังมากๆ และผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือคนที่อยู่ในตลาดนี้อยู่แล้วเนี่ยลองมาใช้เทคนิคนี้ดูครับ หรืออาจจะลองเอาเทคนิคนี้เนี่ยไปเพิ่มเติมกับเทคนิคของคุณ อาจจะ กำไรมากกว่าผมก็ได้ หรืออาจจะชนะมากกว่าผมก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูเนี่ยฝากกดติดตามช่อง เอ็น โอ เก้า ของเราให้ด้วยนะครับ มาเริ่มดูเทคนิคกันเลยครับ เทคนิคนี้เนี่ยผมตั้งชื่อว่าเทคนิคในตำนานครับ ที่มันใช้ได้จริง ก็คือมันนานจริงๆแหละประมาณ เจ็ดแปด ปี ก็ใช้ได้จริงยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ก็วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นของโบรกเกอร์ iqoption ครับสำหรับใครเนี่ยถ้ายังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็สามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะ ก็จะมีทั้งหมดสามโบรกเกอร์ให้เลือก iqoption quotex แล้วก็ olymptrade ทั้งสามโบรกเกอร์นี้เนี่ยใช้งานเหมือนกันทุกประการครับ แล้วก็กดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะให้ดาวน์โหลดแอป หรืออาจจะให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเนาะ ก็สามารถใส่ตามนั้นได้เลย แล้วมันจะให้เราทดลองเทรดเนี่ยฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ทุกคนลองไปเทรดกันก่อนนะครับ ถ้าถูกใจค่อยฝากเงินเข้าไปเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ อายุต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปครับ แล้วก็ก่อนที่จะเทรดเนี่ยต้องศึกษาการเทรดให้ดีๆเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ศึกษาอะไรเลยเนี่ยมีความเสี่ยงครับ อาจจะขาดทุนได้ทั้งหมดเลย เรามาดูในเรื่องของเทคนิคในตำนานกันต่อเลยดีกว่าครับ ว่าที่มันใช้ได้จริงเนี่ยนะครับ มันต้องดูอะไรบ้าง ก็อันดับแรกเนี่ยจะเราจะดูเรื่องของพื้นฐานของ trend line ครับ trend line เนี่ยก็จะมี trend line ขาขึ้นขาลงนะครับผม แล้วก็แนวรับแนวต้าน และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือเส้น SMA ห้า เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทฤษฎีก่อน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่ากราฟแล้วก็เทรดจริงให้ดูเนาะ มา ก็อันดับแรกนะครับผมพื้นฐานของ trend line เนี่ยทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่า trend line ขาขึ้นคืออะไรครับ ตรงนี้คือเทรนขึ้นเนาะ เทรนขึ้นก็คือกราฟเนี่ยมันจะมีลักษณะคือกราฟพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จุดเข้าออเดอร์ทุกคนก็น่าจะรู้ดี ก็คือเข้าตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเข้าที่บริเวณใกล้เส้น trend line ประมาณนี้จำไว้นะครับ แบบนี้คือเทรนขึ้น อ่า อ่าผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยก็สามารถลัดไปดูตรงเทรดจริงได้เลยเนาะ โอเค ตัวนี้พื้นฐานของ trend line ขาลงครับ ขาลงก็คือกราฟเนี่ยจะเป็นลักษณะคือกราฟพุ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะดิ่งลงมา จุดเข้าเทรดของเราก็คือจุดเข้าเทรดก็คืออยู่ใกล้กับเส้น trend line นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็คือในลักษณะของแนวรับแนวต้านครับ มาดูตรงนี้ก่อนแนวรับ แนวรับคือกราฟเนี่ยจะลงมาครับชนแนวอะไรก็ไม่รู้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันกลับขึ้นไป แล้วกลับลงมาชนแนวตรงนี้ที่เราตีเส้นไว้ตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง ถ้าชนเส้นตรงนี้แปลว่าตรงนี้เป็นแนวรับครับ เมื่อตรงนี้เป็นแนวรับแล้วเราก็สามารถหาจังหวะกดขึ้นบริเวณนี้ หรือบริเวณนี้ได้เลยครับผม ไปดูแนวต้านกันต่อ แนวต้านก็สลับกันครับ ก็คือกราฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วชนแนวอะไรไม่รู้จนมันเด้งกลับลงมาหนึ่งรอบ เราสันนิษฐานเลยว่าแนวตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้าน เรารอกราฟกลับขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับ เมื่อกราฟกลับขึ้นไปอีกทีหนึ่งปุ๊บ แล้วมันชนแนวที่เราคาดไว้จริงๆ แล้วมันก็ดิ่งลงมาอย่างนี้ เราสันนิษฐานเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้าน แล้วก็หาจังหวะกดลงบริเวณหลังแท่งที่มันลงมาก็ได้นะครับผมประมาณนี้ โอเค พื้นฐานของเส้น trend line ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า กันต่อเลยดีกว่า ว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยใช้งานยังไงนะครับ มาดูตรงนี้เลย พื้นฐานของเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ย เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า โค้งขึ้นนะครับ เราจะใช้กับเทรนขึ้นเท่านั้น เทรนขึ้น เส้นขึ้น เทรนลง เส้นลงนะครับจำไว้แค่นี้เนาะ เมื่อกราฟเป็นลักษณะของเทรนขึ้นแล้วเนี่ย กราฟมันจะพุ่งขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เฉียงขึ้นไปอย่างนี้ เราจะต้องรอกราฟในจังหวะที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยโค้งขึ้นพอดีแบบนี้ครับ จุดเทรด นี่ เห็นไหมครับ เมื่อเส้นโค้งขึ้นได้เมื่อไหร่ หาจังหวะกดขึ้นได้เลย แต่ต้องเป็นเทรนขึ้นนะครับ นะมาดูเทรนลงกันบ้าง ตรงนี้เนี่ยเป็นเทรนลงครับ เมื่อเป็นเทรนลงแล้วนะครับ เราจะรอจังหวะที่เส้น เอส เอ็ม เอ เนี่ยโค้งลง เมื่อเส้น เอส เอ็ม เอ โค้งลงได้เมื่อไหร่แล้ว เราก็หาจังหวะกดลงได้ทันทีครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เส้นโค้งลงแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ เมื่อเส้นโค้งลงแล้ว เราหาจังหวะกดลงได้เลย แต่ต้องเป็นเทรนลงครับ มาดูแนวรับแนวต้านกันบ้างครับ แนวรับก็เหมือนกันครับ ก็คือตีเส้นแนวรับเนี่ยนะครับ แนวรับเราจะเทรดขึ้นใช่ไหม เราก็ต้องรอเส้นโค้งขึ้นครับ เมื่อกราฟเนี่ยชนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ชนอีกหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ แล้วเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยโค้งขึ้นพอดี เราก็หาจังหวะกดขึ้นได้เลย อย่างที่ผมบอกว่าถ้ากราฟชนตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราจะเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้เลยไหม เข้าได้ครับ ถ้าเราใช้เทคนิคอื่นเนาะ แต่ถ้าเป็นเทคนิค เอส เอ็ม เอ ห้า ของเราเนี่ย เราควรรอกราฟอยู่บนเส้นก่อน แล้วเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยโค้งขึ้น เมื่อเส้นโค้งขึ้นได้แล้วกดขึ้นได้เลย ประมาณนี้ครับ แนวต้านก็เหมือนกันเลยครับ กลับกัน กราฟชนอะไรไม่รู้หนึ่งครั้ง เฮ้ย สองครั้งแล้ว สามครั้งแล้ว พอชนครั้งที่สี่นะครับ เรารอเลยว่ากราฟเนี่ยอยู่ใต้เส้นได้ไหม หรือกราฟเนี่ยเป็นเส้นโค้งลงหรือยัง ถ้าเส้นโค้งลงแล้วเป็นแนวต้านด้วย เราก็หาจังหวะกดลงได้เลยครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้น เราเข้าตรงนี้เลยได้ไหม เข้าได้ครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า ก็สามารถเข้าได้ แต่ถ้าใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า ควรรอกราฟอยู่ใต้เส้น แล้วก็รอเส้นโค้งลงหรือหักลงแบบนี้ก่อน ถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ โอเคสำหรับพื้นฐานเนี่ยก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เส้นโค้งขึ้น เทรนขึ้น เส้นโค้งลง เทรนลงนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปเทรดจริงให้ดูว่า ลักษณะของการเทรดจริงกับทฤษฎีเนี่ยแตกต่างกันแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ วิธีการตั้งค่ากราฟก็ง่ายๆครับผม เราจะเปิดกราฟมาปุ๊บนะครับ เราจะตั้งค่ากราฟเนี่ยเป็นกราฟแท่งเทียนก่อนนะครับเมื่อเราได้กราฟแท่งเทียนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะตั้งค่า time frame เนี่ยไปที่ หนึ่ง นาทีครับ เมื่อตั้งค่า time frame หนึ่งนาทีแล้วเราไปที่ตัวชี้วัดครับ ตัวชี้วัดตรงนี้เนี่ยนะครับ เลือกไปที่เส้น moving average ครับอ่าเห็นไหมครับผม moving average แล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยหรือ moving average เนาะ เมื่อกดไปแล้วนะครับผมเราก็จะใส่ค่า ห้า แล้วก็ชนิด เอส เอ็ม เอ เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เลือกสีตามใจชอบ แล้วก็กดเลือกใช้งานได้เลยครับ เราก็จะได้เส้นหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเทรดกันเลยดีกว่าว่าเทรดยังไงนะครับผมไปไปดูกันเลย มาดูกันของในลักษณะการเทรดจริงกันบ้างครับ มาเริ่มที่ออเดอร์แรกกันเลยครับ ออเดอร์นี้เนี่ยนะครับ ผมได้เข้าออเดอร์ผ่านในกลุ่ม วี พี Signal เนาะ คือกลุ่ม วี พี Signal เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ฝึกเทรดด้วยกันนะครับ ผมก็จะเทรดไปด้วย แล้วก็ส่งสัญญาณ Signal ไปด้วยเนาะ โอเค ก็ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะผมก็สามารถเราดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ ก็ออเดอร์นี้เนี่ยที่ผมเข้าเพราะอะไรครับ ทุกคนลองเดากันดูดิ ผมเข้าเพราะว่าตรงนี้เป็นลักษณะของเทรนขึ้นครับ เมื่อเป็นลักษณะของเทรนขึ้นแล้วนะครับ เราจะรอเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า โค้งขึ้นครับ เมื่อโค้งขึ้นได้แล้ว เราก็หาจังหวะกดขึ้นได้เลยครับ ประมาณนี้เลย ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง เทรนขึ้น สอง กราฟอยู่บนเส้น สาม เส้นโค้งขึ้นสวยงาม สี่ กดเข้าได้เลยครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ไม้นี้ก็ win ไปครับ ก็คือดูลักษณะเทรนเป็นหลัก เทรนขึ้นเส้นก็ต้องขึ้น ประมาณนี้ครับ ไปดูออเดอร์ถัดไปกันเลยครับ อ่าตะกี้เป็นลักษณะของเทรนขึ้นเนาะ ตรงนี้เราลักษณะของเทรนลงกันบ้างครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของเทรนลงชัดเจนครับ กราฟเนี่ยดิ่งลงมาอย่างนี้เลย เมื่อเป็นเทรนลงแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราจะต้องรอกราฟอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ เมื่อกราฟอยู่ใต้เส้นได้แล้ว เรารอกราฟ เอ้ย เรารอเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า โค้งลง เมื่อเส้นโค้งลงแล้ว เราก็หาจังหวะกดลงได้เลยครับ ง่ายๆ แค่นี้ สามสี่ step จบเลย แต่มันจะยากตอนที่ว่าถ้ากราฟมันผันผวนครับ เส้นโค้งลงก็จริง แต่กราฟมันไม่ลง มันก็มีครับ มีเยอะเลยนะครับ คือในช่องนี้เนี่ยผมได้ลงไปเยอะมาก แนะนำว่าให้ไปไล่ดูได้เลย แต่วันนี้เนี่ยเราจะสรุปให้มันดูง่ายๆนะครับ โอเคไม้นี้ก็ win ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกหนึ่งไม้ครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของแนวรับครับตะกี้เป็นเทรนลงแล้วก็จะเป็นแนวรับกันต่อ แนวรับตรงนี้เนี่ยนะครับ สังเกตว่ากราฟเนี่ยชนรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สามและรอบที่สี่เมื่อชนรอบที่สี่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องรอกราฟอยู่บนเส้นให้ได้ เมื่อกราฟอยู่บนเส้นได้แล้วนะครับ เราก็รอเส้น เอส เอ ห้า โค้งขึ้น เมื่อเส้นโค้งขึ้นแล้ว กดขึ้นได้เลยครับ ประมาณนี้ สังเกตว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เทรนขึ้นหรือแนวรับเนี่ยนะครับ เหมือนกันเลย รอกราฟอยู่บนเส้นก่อน เส้นโค้งขึ้นได้เมื่อไหร่ กดขึ้นได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็รอว่าไม้นี้จะชนะหรือเปล่าเนาะ ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปเก่าแล้วเนาะผมได้เอามา rerun ให้ทุกคนดูใหม่ เพราะว่า ถ้าเราหาจังหวะเทรดเนี่ยนะครับ มันอาจจะนานค่อนข้างนานเลยนะครับ โอเคไม้นี้ก็ win นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าต่ออีกหนึ่งไม้ครับผมต่อจากตรงนี้เลยเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเส้น เอส เอ ห้า ยังโค้งขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยเป็นลักษณะของแนวรับ แล้วก็มีแรงซื้อนิดหน่อยนะครับ ผมเลยมองว่ากราฟน่าจะไปต่อ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในการเทรดเล็กน้อยนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตดูเส้น เอส เอ ห้า นะครับ ว่าเส้น เอส เอ ห้า เนี่ยมันยังชี้ขึ้นอยู่ ผมเลยมั่นใจว่านะกราฟน่าจะไปต่อ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าไม้นี้จะชนะหรือเปล่านะครับ โอเค รอลุ้นกันครับ กราฟก็ลงมาค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ เพราะว่าถ้ากราฟผันผวนเนี่ยสังเกตให้ดูไส้เทียนครับ ถ้าไส้เทียนเยอะแปลว่ากราฟผันผวนครับ ถ้ากราฟผันผวนแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราตั้งสติไว้เลยว่า ไม่แพ้ซิลวีก็ชนะซิลวีครับแบบนี้ โอเค ไม้นี้ก็ชนะไปครับ เดี๋ยวเรามาดูต่ออีกหนึ่งไม้กันครับ อีกไม้นี้เนี่ยเป็นลักษณะของเทรนลงแล้วก็บวกกับแนวต้านครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมตีเส้นให้ดูครับ อ่า แบบนี้ คือลักษณะก็คือกราฟเนี่ยเป็นลักษณะของเทรนลงด้วย แล้วก็เป็นแนว เอส อาร์ คือคนในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมเนี่ยก็จะรู้กันดีว่า เอส อาร์ คือแนวรับแนวต้านที่มันสามารถอ่าผสมกันได้เนาะ ก็เราก็ตีเส้นแบบนี้ได้เลยนะครับ โค้ชคอมพิวเตอร์ก็สอนอยู่ในช่อง YouTube เหมือนกันเนาะ สามารถลองไปหากันดูได้นะครับ เส้น เอส อาร์ ก็สำคัญไม่แพ้กัน นะครับ โอเค ไม้นี้เมื่อเป็นแนวต้านแล้วก็เป็นเทรนลงด้วยนะครับ สังเกตว่าแท่งแดงเนี่ยจะเยอะมากๆเลย แล้วก็มีแรงขายชัดเจน เราก็แค่รอกราฟอยู่ใต้เส้น เอส เอ ห้า ให้ได้ แล้วก็รอเส้นโค้งลง เมื่อเส้นโค้งลงสวยงามแบบในรูปนี้แล้ว แบบในคลิปนี้แล้ว เราก็สามารถหาจังหวะ กดลงได้เลยครับ ไม้นี้ก็น่าจะ win ไปนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบอกเลยว่าเทคนิคในวันนี้เนี่ยนะครับผมใช้บ่อยมากๆและใช้ทุกวันผมส่ง win ในกลุ่ม วี พี Signal เนี่ย ทุกคนก็ใช้แบบผมครับถามว่าโอกาสชนะเนี่ยมันมีเยอะไหมมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะก็มีแพ้ไหมมีแพ้ครับถ้าเราเทรดบ่อยๆเนี่ยเราจะเห็นกราฟว่าแบบนี้เนี่ยเส้นแบบนี้เส้นจริงนะเส้นโค้งขึ้นแบบนี้เส้นหลอกนะอะไรประมาณนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครอยากจะดูลึกๆมากกว่านี้เนี่ยในช่องของเรามีเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นของโค้ชคอปเตอร์ของผมเนี่ยมีหกร้อยกว่าคลิปถ้าใครอยากเรียนทางลัดจริงๆเนี่ยก็สามารถทักมาหาผมได้เลย add ไลน์ number nine option ครับก็จะมีคอร์สเรียนให้ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหรือหลักพันก็คอร์สหลักๆของเราก็จะเป็นคอร์สนี้ครับคอร์สสามเลเวลเนาะก็จะมีกลุ่ม Signal พ่วงด้วยนะครับก็จะเป็นคอร์สสามเลเวลตั้งแต่พื้นฐานจนขั้น advance เลยนะครับแต่ละเลเวลนะครับผมก็จะมีแบบทดสอบให้ทำด้วยนะครับถ้าทำผ่านทั้งสามเลเวลแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม วี พี Signal ครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะฝึกเทรดไปด้วยกันสามทุ่มของทุกวันครับก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ